สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมจากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับผมทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับถอนเงินได้ตั้งแต่200 บาทขึ้นไปนะครับทำแบบไหนอย่างไรดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องเริ่มตรงไหนทำอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแนะนำนะครับวิธีการทำเงินฟรี True Money Wallet จากการเล่นเกมฟรีบนมือถือโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับสามารถทำเงินฟรีถอนเงินได้จริงนะครับถอนเงินได้ตั้งแต่200 บาทขึ้นไปไปดูวิธีการทำเงินในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้ามาในส่วนของ Google Play Store บนมือถือ Android ของเราจากนั้นนะครับดูรูปด้านซ้ายมือนะครับเป็นรูปแอป แล้วก็ชื่อแอปเนี่ยเราสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปที่ผมใช้ในการเล่นเกมทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเป็นแอปตัวนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Tap Coin เล่นไปหาเงินไปถ้าเราเคยเล่นแอปนี้แล้วเนี่ยก็ยังเล่นแล้วก็ทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยนะครับเพิ่งผ่านมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจค่อยไปดาวน์โหลดมาลองเล่นการดาวน์โหลดนะครับจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะสามารถกดสมัครผ่านมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับพอเราดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการสมัครไม่ยากเลยนะครับดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้นะครับหรือว่าทดลองการสมัครได้เลยนะครับสมัครไม่ยากนะครับจะเป็น Facebook หรือว่าอีเมลก็ได้ในการสมัครพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมให้เราดูที่เมนูด้านล่างนะครับมีทั้งหมด4เมนูเนาะ เมนูด้านล่างมี4เมนูกดเข้ามาที่เมนูที่4เลยคำว่าฉันนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราดูที่เมนูด้านบนขวามือตรงนี้มี3เมนูนะครับอันแรกนะครับก็จะเป็นการกรอกรหัสการเชิญเพื่อนในการรับคะแนนเริ่มต้นการกรอกรหัสโค้ดตรงนี้หรือว่ารหัสการเชิญนะครับคุณจะใส่ของใครก็ได้มีของเพื่อนใช้ของเพื่อนถ้าไม่มีดูตรงคอมเมนต์ใครคอมเมนต์รหัสโค้ดไว้เนี่ยก็หยิบมาใส่ได้นะครับเอามาใส่ได้ตรงนี้นะครับแต่ถ้ายังไม่มีคนคอมเมนต์เนี่ยก็ดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้จะกรอกโค้ดของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ผมไม่ได้บังคับในการกรอกรหัสโค้ดแนะนำนะเมนูที่2เป็นการตั้งค่าของแอปนะครับเปิดการแจ้งเตือนอะไรต่างๆนะครับก็ดูได้ตรงนี้เลยส่วนที่เป็นรูปหูฟังเนี่ยจะเป็นการติดต่อแอดมินหรือว่าเจ้าหน้าที่ของแอปนะครับเมื่อเราอยากจะแจ้งปัญหาต่างๆนะครับสามารถแนบรูปภาพเขียนข้อความต่างๆส่งไปได้นะครับตามนี้เลยต่อมาเมนูที่1นะครับเมนูที่1เนี่ยจะเป็นการเล่นเกมนะครับในการหารายได้คะแนนเหรียญทองเนาะแอปนี้เนี่ยเราจะต้องหาคะแนนเหรียญทองด้านบนนะครับเพื่อที่จะเอาไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet เมนู5เมนูตรงนี้นะครับเราสามารถทำได้เลยอันแรกเนี่ยจะเป็นการหมุนวงล้อนะครับจับรางวัลฟรี 15 ครั้ง ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็กดจับรางวัลฟรีได้เลย ในการจับรางวัลฟรีเนี่ยเราจะได้สุ่มรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองนะผมได้รับมาที่ 6 coin แล้วก็กดจับรางวัลฟรีตรงนี้ได้เลย ส่วนอันที่ 2 ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกมสุดฮอตนะที่เป็นรูปจอยเกม เกมสุดฮอตเนี่ยเขาก็จะมีเกมต่างๆ ให้เราเลือกติดตั้งดาวน์โหลด ไม่ว่าจะเป็น PUBG Mobile นะครับ Call of Duty นะครับ Garena Andon นะครับ แล้วก็ Free Fire Roblox Football Coin Master ROV Ragnarok eFootball การดาวน์โหลดเนี่ยก็คือ 1 เลยคือกดคำว่าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดได้รับเหรียญ 99 เหรียญทองด้านล่าง ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปเล่นในการรับคะแนนนะครับ ต่อมานะครับผมตัวนี้จะเป็นการดูวิดีโอนะครับวิดีโอโฆษณาเนาะนะครับแล้วก็เข้าไปดูได้ทุกๆ 15 นาที ได้รับ 50 เหรียญทองนะครับตามนี้ ส่วนโค้ดอั่งเปาตอนนี้ผมยังไม่มีโค้ดมาแจกนะเพราะว่าแอดมินเนี่ยเขายังไม่มีโค้ดมาให้ผมนะต้องเป็นแอดมินจากแอปเท่านั้นนะครับที่เขาจะมาแจกให้ ยังไงก็กดติดตามไว้นะครับจากช่อง YouTube ต่างๆ ที่เขามีโค้ดมาแจกแล้วกันเนาะตอนนี้ผมยังไม่มีโค้ดมาแจกนะเมนูต่อไปเนี่ยเป็นการเชิญเพื่อนนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็สามารถทำรายได้ตรงนี้ได้นะครับกดเชิญทันทีได้เลยพอเรากดเชิญเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นการคัดลอกข้อมูลตรงนี้นะครับในการโพสต์ในการแชร์ต่อได้คัดลอกตรงนี้เลยนะครับถ้าเราอยากจะแชร์เนี่ยเราก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ของเราได้นะจะเป็น Facebook นะครับ Line Messenger หรือว่า YouTube TikTok ก็สามารถไปทำได้ในการแนะนำหรือว่าในการโปรโมทถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนล่ะถอนเงินได้ไหมถอนเงินได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะใช้เวลากว่าคนที่เขาไปแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับอันนี้คือรายได้จากการเชิญเพื่อนสามารถทำได้เหมือนกันนะต่อมาก็เป็นภารกิจทั้งหมด ภารกิจทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นแอปต่างๆ ให้เราเลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนสัญลักษณ์นี้คือแอปที่ร้อนแรงนะครับที่มาแรงติดอันดับเนาะก็สามารถเลือกติดตั้งดาวน์โหลดได้ แล้วคะแนนที่เราจะได้รับเนี่ยได้รับอย่างไรเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นอันแรกแล้วกันเนาะกดเข้าไปนะแอปนี้นะครับเป็นการเล่นเกมมือถือนะครับแต่ดูแล้วเนี่ยน่าจะสุ่มเสี่ยงนะครับคะแนนที่เขาให้เราเนี่ย173,340 คะแนนเป็นเงินบาทที่เขาคำนวณให้เราดูเนี่ย130นะฮะ30 บาทจุด03 สตางค์นะครับภารกิจมีอะไรบ้างเราก็มาดูตรงนี้นะครับหนึ่งเลยคือดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรา แล้วก็ทำตามภารกิจตรงนี้นะครับแต่ว่าข้อนี้เนี่ยควรที่จะดูให้ดีนะเขาอาจจะมีการเติมเงินในแอปเกมนะครับก็บางแอปเนี่ยมันจะมีการเติมเงินด้วยนะครับถ้ามันมีคำว่าเติมเงินนะครับครั้งแรกสะสมเนี่ยก็ไม่แนะนำให้เราเติมนะให้เราเล่นแอปที่มันง่ายๆ ที่ทำเงินง่ายๆ แค่ติดตั้งแล้วก็เข้าไปเล่นในการรับคะแนนก็พอนะครับอย่างเช่นแอปนี้เนี่ย 13,275 คะแนนเป็นเงิน9บาทจุด95 สตางค์นะครับหรือเกือบ 10 บาท 1 เลยดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรา 2 คือดูคลิปวิดีโอโฆษณาตามที่เขากำหนดตามนี้นะครับแค่นี้เลยนะครับในการเล่นเกมเราก็เลือกติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราได้เลย ต่อมานะครับเมนูที่2มินิเกมมินิเกมเนี่ยก็คือจะเป็นเกมที่เราไม่ต้องติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรานะเราสามารถเล่นผ่านแอป Tap Coin ได้เลย ตัวคะแนนตรงนี้เนี่ยเราก็กดเข้าไปเล่นได้นะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู 1 เกมแล้วกัน กดเข้ามานะครับแล้วก็กดคำว่า Pay Now ได้เลย จากนั้นนะครับมันก็จะขึ้นตัวคะแนนด้านบนขวามือเห็นไหมที่เป็นเหรียญทองนะครับ เหรียญทองตรงนี้เมื่อเราเข้าหน้าเกมเนี่ยมันก็จะขึ้น เมื่อเราเริ่มเล่นเกมเนี่ยมันจะมีขีดสีส้มวิ่งรอบวงกลม ถ้าครบ 1 รอบเนี่ยมันก็จะบวกคะแนนขึ้นมาให้เรานะครับเป็นคะแนนในแอป Tap Coin เท่านั้นที่จะใช้ในการแลกเงินเข้า True Money Wallet นะนี่ครับเข้าหน้าเกมแล้วกด New ในการเล่น แล้วเราก็เริ่มเล่นเกมนะครับมันจะมีขีดสีส้มครบรอบ 1 รอบนะเราก็เล่นแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับในการรับคะแนนจากด้านบนขวามือ คะแนนในเกมจะไม่เกี่ยวกับในแอป Tap Coin นะไม่สามารถนำไปแลกเป็นเงิน True Money Wallet ได้ ต้องเป็นคะแนนที่ขึ้นในแอป Tap Coin เท่านั้นนะครับการเล่นก็ประมาณนี้ลองกดเข้ามาเล่นดูได้เลยนะครับใครสนใจก็ลองเข้ามาเล่นในแอป Tap Coin ดูได้นะในการทำเงินบวกคะแนนให้ 15 คะแนนเมื่อกี้นะครับจากที่ผมมองดูนะอันนี้คือขั้นตอนการเล่นเกมที่ไม่ต้องติดตั้งไม่ต้องดาวน์โหลดนะทุกคนประมาณนี้ต่อมานะครับเมนูที่3นะครับในการทำภารกิจเช็คอินในแต่ละวัน เมื่อเราเข้าใช้งานในแอปนี้เราก็กดเช็คอินตรงนี้ได้ในการรับคะแนนนะครับและก็รางวัลจากการเชิญเพื่อนทั้งหมดที่เราเชิญเพื่อนไปเนี่ยจำนวนกี่คนแล้วก็เป็นเงินกี่บาทมันก็จะขึ้นคำนวณให้เราดูตรงนี้ด้วย ภารกิจรายวันนะครับมินิเกมดูวิดีโอโฆษณานะครับแล้วก็สำเร็จภารกิจยอดนิยม 2 ครั้งที่มีสัญลักษณ์นี้ตรงแอปดาวน์โหลดในเมนูที่1นะครับแล้วก็มีภารกิจอื่นๆที่เราสามารถทำเพิ่มเติมได้ ต่อมาเรามาดูที่การถอนเงินนะครับกดมาที่ฉันนะครับแล้วก็กดตรงคำว่าถอนนะสำหรับการถอนเงินตอนนี้เนี่ยของผมมันขึ้นที่ 200 500 และก็ 1,000 เพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะขึ้นเหมือนกันนะครับถ้าคนเล่นไปนานๆแล้วเนี่ยเพราะว่าการถอนเงินเริ่มแรกเนี่ยมันจะมีให้เราทดลองถอน 1 บาท 10 บาท 50 บาท 100 บาท ในระยะเวลากำหนด 3 วัน ถ้าเรายังไม่ได้ถอนภายใน 3 วันเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับมันก็จะเริ่มเป็น 200 500 แล้วก็ 1,000 บาทนะครับตามที่ผมเปิดให้ดูตั้งแต่แรกคลิปเลยนะครับการถอนเงินก็มี 200 1,000 ที่ผมถอนไปนะครับก็เลือกเป็นช่องทาง True Money Wallet นะครับ Cyber Wallet ในการรับเงินให้เรียบร้อยนะครับแอปนี้เนี่ยถอนเงินไม่นานนะครับผมไม่เกิน 7 วันเงินเข้าแน่นอนนะครับได้เงินจริงแน่นอนสำหรับแอป Tap Coin นะใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้จริงฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ